ครับผมก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่หลงเข้ามาดูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ดับเบิลยู พี ดี คนเดิม เพิ่มเติมนะฮะ วันนี้เราจะมาอ่า ทำการคราฟอาวุธระยะประชิดที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม WarZ กันนะฮะ อันแน่สงสัยอะดิ เห็นเป็นไม้โง่ๆอย่างนี้นะฮะ เขาคือลูกชิ้นปิ้งนะฮะทุกคน <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาคราฟอาวุธเอ่อที่แข็งแกร่งกันนะฮะ นี่ฮะ นี่ก็คือของที่จะต้องใช้ในการคราฟนะฮะ นี่ฮะ จะมีไปตามเป็นเลเวลเลยนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ สี่เลเวล ทุกๆเลเวลก็จะบวก damage ให้อาวุธไปนะฮะ ก็คือแบบอาวุธแรงอะทุกคน บอกเลย ทิ่มทีหัวแตกอะ นี่ฮะ มันจะมีแบบเอาหัวเสียบเสียบเสียบเหมือนลูกชิ้นนะทุกคน แล้วก็เติมมีดเข้าไปนะฮะ ซึ่งการ craft ที่นี้ก็คือมันจะต้อง craft กับอ่าโต๊ะ craft เท่านั้นนะฮะทุกคน นี่แหละฮะ โต๊ะ craft ในเกม New Z ก็จะประมาณนี้นะ นี่เลยครับ เราต้อง craft กับโต๊ะเท่านั้นนะ นี่คือแบบอุปกรณ์ใน craft ต่างๆนะครับ ก็จะมีไม้กวาดเนาะ มีอ่า มีมีดนะฮะ แล้วก็มีเหล็ก แล้วก็พลาสเตอร์นะฮะ ไอตัวนี้น่าจะเป็นบูปินหรือจะเป็นอ่าเศษผ้ามากกว่า ประมาณนั้นฮะ ของที่จะใช้ผมก็เตรียมมาแล้วนะ มีทั้งหัวบอสสามอัน มีด ไม้กวาดนะฮะ แล้วก็กาวแท่ง เหล็ก แล้วก็อ่าพลาสเตอร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ craft กันเลยนะทุกคน เราจะไม่รีรอหรือชักช้า <laughs> เราจะมาทำการ craft กันเลยนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ของพวกนี้ค่อนข้างหายากนะ อย่างเช่น อ่า ไม้กวาดเนี่ยทุกคน ลุยกันเลยครับ คือไม้กวาดมันค่อนข้างหายากอะเอาจริงๆ <laughs> ในบรรดาของทุกอย่างอะทุกคน ไม้กวาดอะหายากสุดเลย เชื่อผม โอเคฮะ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ เป็นหอกที่ค่อนข้างที่แบบจะดีในระดับหนึ่งเลย โอ้ยแค่แบบนะ นี่ฮะ พอได้หอกมาปุ๊บนะครับ เราก็ อ่า หอกอยู่ไหนวะ อ่า นี่ไง <laughs> นี่ฮะ หน้าตา มันก็จะเป็นเหมือน อ่า ไม้แท่งๆ เสียบเหล็ก เออเออ <laughs> พื้นเป็นอะไรเมื่อกี้ โอเคฮะ พอเราได้หอกมาแล้ว หอกเปล่าๆมาแล้วนะ เราก็จะจับ เอาหัวซอมบี้ยัดเข้าไป <laughs> เหมือนลูกชิ้นนะทุกคน เนี่ยฮะ ก็จะมีหอกมีกาวมีหัวเนาะ โอเคฮะ คราฟเลย รอกันไปฮะ รอกันไป ก็ไม่ได้นานมากนะครับ เพราะว่าเวลามันจะเพิ่มตาม อ่า นี่นะทุกคน ตาม อ่า เลเวลเนาะ ยิ่งเลเวลสูงขึ้น เวลาในการ craft ก็จะใช้นานขึ้นนะฮะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อ๋อ เอ้า อ๋อ อยู่ข้างบน <laughs> หลอนฮะ นี่ฮะ เหมือนลูกชิ้นเลยทุกคน ตอนนี้เราเสียบลูกชิ้นไปแล้วหนึ่งอันนะฮะ <laughs> อาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด แหม หน้าตาเหมือนลูกชิ้นเลย โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะ อ่า ทำเลเวลสองกันต่อเลยเนาะ เพราะว่าหัวบอสเตรียมมาละ เลเวลสอง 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 อยู่ไหนเนี่ย อ่า นี่ไง ลุยต่อเลยครับ เนี่ยฮะ ก็ใช้ไอ้ที่เรา craft มาเมื่อกี้เนาะ กับกาว แล้วก็หัวบอสอีกหนึ่งอัน ลุยฮะ รอกันไปฮะ เวลาก็จะเพิ่มขึ้น อย่างที่ผมบอกไว้นะฮะ เวลามันก็จะใช้นานขึ้น เออ ค่อนข้างนานเลยแหละ โอเคฮะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดนึง โอเค โอเคครับ ได้มาละ เลเวลสองนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ลูกชิ้น ลูกชิ้นเพิ่มมาอีกอันนะฮะ โกเด้งหัวบอส ลุยต่อครับ <laughs> เวลสามนะฮะ ก็ใช้ไอ้ที่เรา craft มาเมื่อกี้เนาะ มาเสียบหัวบอสต่อเลย ตามนี้เลยครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะ ทำไว้ก็ดีเหมือนกันสำหรับ อ่า คนสายฟาร์มที่แบบไม่ได้เน้นยิง แบบเน้นลากบอสมาเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วก็เอามีดจิ้มจิ้มจิ้มอ่ะ ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างใช้ได้นะครับ โอเคฮะ นี่ฮะ เราก็จะได้มานะครับ เป็น อ่า ไม้เสียบลูกชิ้นสามหัว <laughs> ลูกชิ้นหัวบอส ตอนนี้ปัญหาเกิดนะทุกคน เอาจริงๆ ปัญหาเกิดแล้วเนี่ย มีดไม่ครบอ่ะ ต้องรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว <tsk> ทำไงดีเนี่ย เออ โอเคฮะ แต่อย่างน้อยๆเราก็ทำ อ่า เสร็จเลเวลสามเนาะ เนี่ยฮะ เรามีแค่สามอัน อืม เดี๋ยวผมไปดูตรงตู้ก่อนเนาะ ผมมีเงินเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ตายละ ยาจก เดี๋ยวต้องซื้อจาก เอ็น พี ซี เอาอ่ะทุกคน ดูจากทรงอ่ะนะ โอเค เดี๋ยวผมฝากเงินก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดึงเงินมาจากตัวอื่นด้วย โอเคครับ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวผมไปเอาเงินจากตัวอื่นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้ตัวนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเอาเงินมารวมกันแล้วเดี๋ยวไปซื้อจากอ่าซื้อมีดจาก เอ็น พี ซี นะครับ มามาเพิ่มเนาะเพื่อทำการ craft เลเวลสี่ต่อ รอสักครู่นะครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้นะทุกคน ผมไป trade เงินจากอ่าตัวอื่นมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการซื้อมีดมาแล้วเรียบร้อยเนาะตอนนี้นะครับ มีดเราก็ครบสี่เล่มแล้วเอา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 โห <laughs> กระจอกขยะ <laughs> โอเคฮะ ลุยต่อเลย อ่า อยู่ตรงไหนนะ อ่า ข้างล่างใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะตรงนี้นี่หว่าอันนี้ แล้วก็อันนี้ อ่ะ ไม่ใช่สิ อันสุดท้าย อ่า นี่ไง โอเคฮะ มีดครบนะฮะ เนี่ยฮะ เป็นอาวุธบอสเลเวลสี่เนาะ เสริมมีดเข้าไปเพิ่มความแข็งแกร่งนะฮะทุกคน เหมือนลูกชิ้นเลยลูกชิ้น ลูกลูกชิ้นอันตราย <laughs> อ่า มัน มันเพิ่ม damage เป็นร้อยหนึ่งเลยเหรอโห อย่างนี้ก็จิ้มผีทีเดียวหลับสบายอะทุกคน เอาจริงๆนะ มันค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยอะครับ ควรทำแหละ <laughs> โอเคฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะฮะ เดี๋ยวเรามา craft กันเลยดีกว่าเนาะ สุดยอดอะ ลุยเลยฮะ รอครับ จังหวะนี้รออย่างเดียวอะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างนานเนาะ ก็เนี่ยครับหกสิบวินาที เกือบประมาณหนึ่งนาทีอะทุกคน หกสิบวิมันก็หนึ่งนาทีป่ะ นั่นแหละฮะ ก็คือเนี่ยฮะสำหรับสายฟาร์มนะทุกคน สายฟาร์มก็สามารถหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาทำมา craft เป็นอาวุธหรือมา craft ของต่างๆได้นะ ก็มันสามารถแบบปั้นตัวให้แบบค่อนข้างที่จะใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยอะครับ หรือสำหรับคนที่แบบมีเศษอะไรพวกนี้เยอะๆนะ ผมแนะนำให้ทำขายครับ ทำขายก็ได้ราคาดีนะ ผมเห็นราคามันอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ไม่งั้นก็สี่พันนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ในระดับนี้ในราคาตลาดกลาง โอเคฮะเสร็จละ นี่ฮะ อยู่ตรงไหนวะ อ่า นี่ไง เนี่ยฮะ นี่คือหน้าตาของมันนะฮะ พอมองแบบนี้แล้วมันเหมือนของเล่นนะทุกคน เดี๋ยวผมหามุมวางให้ทุกคนดูนะฮะ ว่าหน้าตามันดูแบบมีอะไรมากๆเลย หน้าตามันจะดูดีมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวนะ อืม ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ drop โอเค นี่ไงทุกคน แน่ อย่างเท่อะ โอ้โห พูดเป็นเล่นไปทุกคนดูดิ อย่างเท่ ผมชอบนะ ผมว่าผมชอบ มันค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่งเลย ทุกคน <laughs> แต่ถ้าสมมุติว่าเอาไปบวกแล้วถูกชาวบ้านเขายิงแตก ผมว่ามันก็น่าเสียดายอะนะ ก็แนะนำให้เอาของพวกนี้ไปฟาร์มในเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ถูกยิงเนาะ ก็นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ อ่า การคราฟ อ่า อาวุธระยะประชิดที่แข็งแกร่งนะฮะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน เพราะว่ามันทำไม่ยากนะครับ แต่ของที่หาส่วนใหญ่มันแค่หายากเฉยๆ ส่วนใหญ่ที่หายากจริงๆก็คือ อ่า ตัวไม้กวาดนะทุกคน ไม้กวาดค่อนข้างหายากเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ มีของที่อยากจะคราฟอยู่อะ เดี๋ยวผมไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็จะคราฟเลยแล้วกันนะ มันอยู่ไหนนะไอ้หน้ากากเหล็กกันแก๊สเนี่ย เดี๋ยวนะ เออ นี่ไง เจอละ นี่ฮะ หน้ากากเหล็กกันแก๊สนะฮะ โอ้ ทุกคนผมบอกว่ามันเท่มากเว้ย จริงๆ ผมชอบอะ มัน มันค่อนข้างเท่ในระดับ <laughs> ในระดับหนึ่งเลยอะ ถ้าเราแบบเอามาใส่นะทุกคน แต่เวลาคราฟมันนานมาก ร้อยหกสิบห้าวิ โอ้โห พระเจ้า ค่อนข้างเยอะนะ ก็รอกันไปอะครับ <laughs> เอาจริงๆ รอกันไปยาวๆอะ เนี่ยแหละครับ คือของพวกนี้สามารถหาได้ตามแมป แต่สิ่งที่หายากเลยก็คือที่ผมได้กล่าวไว้ ก็คือนะฮะ มีไม้กวาดเนาะ ไม้กวาดหายากมากสำหรับผมนะ แต่คนอื่นผมไม่รู้ แต่ตัวที่หายากจริงๆเลยอ่ะ คือ อ่า ไอตัว ไอตัวเนี่ย ไอตัวอะไรวะ เขาเรียกว่า อ่า ตัวกล่อง เป็นตัวฟองน้ำปะ เนี่ย ไอตัวเนี้ยที่ผมชี้อยู่เนี่ย กับกาวอ่ะ กาวที่ผมเจอส่วนใหญ่จะเป็นหลอดสีแดงอ่ะ มากกว่าหลอดสีเขียว ส่วนอย่างอื่นหาง่ายฮะ พวกหน้ากากกันแก๊ส หมวกเหล็ก หาง่าย เฮ้ย เอ้า เอ้า นึกว่าโดดออกแล้วมันจะไม่ยกเลิก โอ้โห ลืมไปมันคราฟกับโต๊ะนี่นะ อ่า ต้องมาเสียเวลานั่ง <laughs> โอเค เอาใหม่ฮะทุกคน <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เออ นี่แหละฮะ ความพลาดไม่น่าพลาดของตัวเองนะฮะ ความงี่เง่าของตัวเอง <laughs> โอเคฮะ ก็รอไปครับ รอกันไปยาวๆเนาะ มันเนี่ยฮะ ก็ของส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนาะทุกคน เนี่ยเราสามารถหาได้หมดเลยนะครับ หา คือแบบเราไม่จำเป็นต้องไปล่าบอสจนแบบว่า โอ้โห แบบต้องหากระสุนหาอะไรไปล่าบอสยิงบอสอะไรจนแบบว่ามันไอ้นี่นะฮะ คือเราเก็บพวกเศษขยะหรือของคราฟพวกนี้มาคราฟของเอาก็ได้ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าที่รู้อยู่แล้วเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นแนวทางให้ผู้เล่นใหม่ ส่วนผู้เล่นเก่านี่ก็น่าจะรู้ๆกันแล้วเนาะ <laughs> เนี่ยฮะ เกาะเหล็กเนี่ย กระเป๋าเกาะหนัง เนี่ยฮะ ของพวกนี้คือมันสามารถคราฟได้หมดเลยทุกคน เนี่ย เฮฟวี่ กระเป๋าใหญ่ เนี่ย หมวกเหล็ก หมวกเหล็กคราฟง่ายนะทุกคน เนี่ยฮะ พวกยาและของต่างๆ มีทั้งตู้เซฟด้วย แต่ของที่หายากคือไอตัวฟันเฟืองอะทุกคน ฟันเฟืองหายากจริง เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นถังน้ำมันนะ เนี่ย ถังน้ำมันเก่าสามถัง ครับเป็นถังน้ำมันที่ใช้ได้หนึ่งถัง เนี่ยฮะ เราสามารถเก็บขยะเพื่อเอามาคราฟได้ ผู้เล่นใหม่ฮะ แนะนำเลย สายฟาร์มทั้งหลายแหล่นะครับ สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับ ก็ติชมได้นะครับที่ใต้คลิปเนาะ ก็แต่ก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพด้วยนะครับ <laughs> แล้วส่วนคนที่อยากจะมาเล่นกับผมนะครับ ก็ทิ้งชื่อไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแอดไปเนาะ แล้วเรามาเล่นด้วยกันนะครับ ก็เฮฮาครับ เราไม่ซีเรียสเนาะ เราเล่นขำๆ ไปกันได้เรื่อยๆครับ สำหรับจังหวะนี้ทุกคน <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราครับใกล้จะเสร็จละ เหลืออีกนิดเดียวเอง เร็ว กระดึบ กระดึบ โอ้โห ค่อนข้างนานนะ ส่วนเกาะอื่นเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมไปหา เดี๋ยวผมจะมาสอนคราฟนะครับ เกาะอื่น จะ จะหาไอจะสอนวิธีหาด้วย ว่าเออต้องไปหาตรงไหนยังไงนะฮะ โอเคฮะ ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเค เสร็จ สวยงามฮะ เนี่ยฮะ พอใส่ อ่า หมวกนี้เข้าไปแล้ว มันจะถูกบังคับให้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะทุกคน แต่มันเท่อะ <laughs> ที่ผมคราฟคือมันเท่อย่างเดียวเลยทุกคน มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยนะ คือมัน มัน มันเท่อะ แค่นั้นเองทุกคน เนี่ยคือเหตุผลของผมเลย โอเคฮะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ การคราฟของเราก็ลุล่วงไปด้วยดีเนาะ ทั้งหน้ากากแล้วก็ทั้งอาวุธระยะประชิดที่แรงที่สุดนะฮะในเกมตอนนี้นะครับ สองอย่างนี้ก็นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้หรือ อ่า หาของยังไม่ได้นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวเรา ไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นไปได้เด็ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ